นี่นะนี่คือหนึ่งในตัวอย่างห้องน้ำที่ อยู่ในไต้หวันเนี่ยทุกสถานีรถไฟฟ้าจะมี จุดเข้าห้องน้ำได้เลย ผู้น้ำผู้หญิงผู้ชายห้องน้ำของคนพิการ นะมีพร้อมสรรพ ทุกที่ผู้ชายผู้หญิง คนเข้าได้ มีทั้งในทั้งนอก นี่เป็นหัวใจบริการแต่บ้านเราเนี่ย ห้องน้ำภาคเอกชนลงทุนก็เลยเซฟหรือประหยัด ไม่ยอมทำห้องน้ำเพราะว่าต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ นี่เป็นเรื่องที่คนไทยต้องร่วมกัน รณรงค์กระตุ้นให้ภาครัฐบังคับให้ผู้เอกชนเนี่ย ต้องทำห้องน้ำใช้ในที่ สาธารณะรถไฟก็อั้นฉี่ ปวดไม่สบายกันเยอะแยะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเยอะมากเลย แล้วเราต้องมารณรงค์ให้ไฟฟ้า
เป็นเราไปสร้างหลังเขาน่าจะดีกว่าเขาอีก
นะ